สวัสดีกันด้วยนะฮะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในเกม Bullet Party นะฮะ โอเค นี่ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ให้จอยนะฮะ อ่า เซิร์ฟเวอร์หลากหลายเลยนะฮะ เอาเซิร์ฟเวอร์ดีก็เลย โอเค เดี๋ยวต้องรอเวลามันหมดก่อนนะฮะ เซิร์ฟเวอร์ถึงจะแบบ <sighs> ทีม A ดิ เออ คนไทยฮะ โอเค แหลกกันได้เนี่ย ใครสเปคไม่แรงเหมือนกับผมบ้าง อ่ะ จะแหลกหน่อยนะฮะ อ่ะ เอื้อ ทำไมตายง่ายอย่างงี้วะ fuck ยิงกูหาพี่ไง เอาไปแดกไอ้มึง โอเคนะฮะ โอ้ วิ่ง เออ วิ่ง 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 มันวิ่งด้วยความเร็วแสงนะ ในตอนนี้มันมี อาร์ พี จี อยู่ตรงนั้นเว้ย อาร์ พี จี เว้ย เออ เยี่ยงไปไกลๆส้นตีนกู ไปไกลๆ โอ้ยตอนนี้ โอ้ยโยนระเบิดไปเดียวเดี๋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 ยวโอ้โห ตายพร้อมกันนะ ฟักกูยังขึ้นอยู่เลย <laughs> ฟักไข่ดาวนะฮะ โอเค เดี๋ยววิ่ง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 อย่ายิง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  โอ้เอากูเป็นบ้าเลยวะ โอเคนะ เออเฮ้อตายไปแล้ว อาร์ พี จี อาร์ พี จี อาร์ พี จี ที่รัก อาร์ พี จี จ๋า อาร์ พี จี อ่ะ คุย โอเคกลับมา เร็ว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 บุก กูยังไม่ทันได้ขยับเลย ไอ้เหี้ย เออ เจอ โอ้ยโฆษณาเหี้ยอะไรอยู่วะเนี่ย บิกาจู มีแต่จู โอเค เอ้ยฮือ เลยดูคิกยู เลยดูคิกเออตูม โปเกมอนจบ เรียกกลับไปกี่ครั้ง เออ กระโดดฮะ กระโดด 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 โอเค ดูแน่แบบ เออฮะ เดี๋ยวซุ่ม ซุ่มอะซุ่ม โอเค ตอนนี้ อุ้ย ต่อหน้าต่อตาฆ่าเพื่อนกูต่อหน้าต่อตา เฮียแบตจะหมด ฆ่าเพื่อนกูต่อหน้าต่อตาเลย ดีให้อภัยไม่ได้ ดีดิฮะ รออยู่ทำควยเลย ทำควย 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 เออ โอ้จะฆ่าได้แล้วไอ้ฮะ ภาษาบ้านพ่อเหรอ <laughs> อู้ โอ้โอ้ยเจ็ดเจ็ดเจ็ดเออคือตายไปแล้วหนึ่ง ขอ อาร์ พี จี ได้ไหม ขอ อาร์ พี จี นะพี่เจ้าที่รัก ผมรักคุณมากเลยนะ อาร์ พี จี ผมรักคุณตั้งแต่เด็กแล้ว กูชอบมึง ตูม Player สามเก้าหนึ่งอะทำไมมึงหนึ่งเก้าหนึ่งเลยวะไอ้เหี้ย โอเคตอนนี้หา player คนอื่นนอน มึงอยู่ไหนฮะมึงอยู่ไหนมาดิเหี้ยมากากาก กากไอ้กาก เอาฟอร์ อีอ้าว อ้าวอ้าว เหี้ยเออเต็มเป่าอะ ปิ้วตูมตูม โอ้โหตูม ยิงไอ้ควายไม่โดนตูมเออ ตายเปล่าไม่ตายเหรอฮะ ไม่สิวัวโลดา มึงเชื่อฟอสโลดามาก ไอ้เหี้ยเออตายจนได้ ว่าแล้วอืออือโอเค ยืนตื่นอย่าบัวแต่หลับไหลเดี๋ยว หยุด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 โชบูอ่ะกูบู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 อ้าวฮิตเคเออ เออ เออเออเออ เราอยู่สีเหี้ยอะไรวะเออเออเออมึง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  มึงตายปะวะตายไม่ตายไม่ตายไม่ตายเออว่าแล้วต้องตายอยู่ดีอะ โอเคก็ถือว่าเทพแล้วนะฆ่าได้เยอะขนาดนี้แหละ นะ มึงทำควยเลยมึงฮะไอ้ห่าดิ ยิงแม่งเลยไอ้เหี้ยใช้ อาร์ พี จี อะมึงอะ กากไอ้สัตว์ ใช้ อาร์ พี จี บ๊ายบายฮะ